สบายดี
สบายดีเดี๋ยวมันขึ้นคกแล้วมันขึ้นคกแล้ว ปบเขาอ้า
รถไงเอาไหม
รถไงรถไง
ไหลลงตรงเลย ไหลไม่ลงตรง ไปแล้ว
ปลาพี่น้องปลาทั้งเบิดที่ได้มาปลาลดสบายดีทุกคน สบายดียามแลงพี่น้องมื้อนี้เราสิพาทุกคนไปยามโต่งยามกลางคืนเนาะเพราะว่าปลาช่วงนี้กำลังลงโต่งพี่น้องพี่พ่อว่าให้ไปยามเอาปลาซิวกับปลาหมูหัวถือปลาอย่างแหน่ทุกคนแต่ขี่รถจักรไปสองคนกับสาวแปรเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทุกคน
เดี๋ยวเขาหน่อยเขาดี
ไปแล้วพี่น้อง <laughs> อ้อมืดคักอีหลีเนาะ โดยเป็นตาใส่เบ็ดกบไปเลยพี่น้อง แหมมีลูกน้องไปนำ หัวหน้าติ ผู้คุมงานก็อุดยุงควันกุ้มเลย นี่มีผู้ดูแลไปนำพี่น้อง ผู้ดูแลอยากขึ้นรถบัดนี้พัด ขึ้นรถบ่ <laughs> ไปสามด้วยนี่ ฮะ ไปพี่น้องหอดมาเลย มาสองคนเลยรู้สึกย่านงูดำทานเด้ งูดำทานเห็นพี่น้องบอกว่า เป็นงูสามสามเหลี่ยมที่ว่ามีพิษร้ายแรงที่สุดเลย คือหลุมรักษา
อ่า
คือรักษาตามอาการคันมันปลามันคันรักษาบ่ทันก็คือมันเน่าไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
อันนี้พิษของงูเขาเอิ้นหยังงูสามเหลี่ยมเนาะแบบว่าทับสมิงบ่แม่นสามเหลี่ยม งูที่ว่ามีพิษหลายได้ใส่ซอแปรหยังก่อน <laughs> ย้านบ่เห็นหุ่งพี่น้องมันอยู่ในใกล้ๆนี่บ่มันอยู่มันอยู่ในถ้ำงูนี่
ค่ะ
งูอันสามเหลี่ยมมันมักอยู่ในถ้ำแล้วก็เวลาเราย่างกลางคืนมันเห็นไฟมันมักไล่เลย
อืม ทำ เออหมักได้อยู่ว่ะ
เออเราเคยแล่นปกตอนเราไปย่างเบ็ดยังน้อย
อืม
ป้ายังมาเพียวลงไปหลายเลย เป็นลายตา
จบจ้า
สแปรย่างก่อน เอาบ่ได้ใส่เสื้อบูทมาเด้
บักอื้อเลยล่ะป้าจะพกหมุนจังไร
เข้าใจปะ
เด้งหมุนอยู่ไหลเดปลาลอยขึ้นป้า
อ้าปลาลดปลาลด ปลาลงตรงแล้วบ่ได้มันน้ำปลามันอ้าปลาดุก
ลอยกระเซวอยู่อ้า ปลาดุกปลารถไงเอาไหม
ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่โอ้ปลาดุกใหญ่
มันไม่อยากได้
น้ำมันต์ไม่อยากได้ลูกไปไปไปเว้ย มันไปแล้วมันลงตรงมันลงตรงมันลงตรง
ไหลไม่ลงตรงเลยไหลไม่ลงตรง
ลงแล้ว
ลงแล้ว
ลงแล้ว โอ้ยดีใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวหน่อยก็ตามลงป้าปลารถใหญ่นี่ผู้ลุยลุยลงละ
นี่ลงแล้ว
โอ้ย
เนาะ
เบิ่งสิลองยามตรงกัน
เนาะเลย
ฮอดตรงแล้วพี่น้องนะปลาแล่นขึ้นกันนี่อุ๊ยปลายังแล่นขึ้นนะ
ไปยังอ้าปลาคอหน่อย
ปลาคอ
อ้าปลาคอเด่น นี่นี่นี่
มองน้ำแม่แม่นะ
อ้าชอบแม่แล้วลูก เอาไปนำไม่มีด้วย
เดี๋ยว ปลาตามาน้ำตักไง
อืมขาวหุ่งอยู่
<laughs> ปลาหลายเนาะ แล้วคือเก่าไปตักกับปลาเนาะ ปลาเนาะปลาเขาหน่อย อืม
อืม
หลายเยอะ รถใหญ่มันแรงขึ้นหรอบ่คือเห็น
อ่าคือบ่เห็น ปลาปลาขาว
อุ้ย
ใช่
ว้าอุ้ยอุ้ยยังคืองูนี่
อ้า อุ้ย อีหยัง
ปลารถใหญ่
ป้า คือตัวใหญ่แท้
ป้าปลารถคือหลายนะพี่น้อง
นี่คืองูนี่ป้านี่น่ะนี่น่ะนั่น
นี่นี่นี่กระแมนปลารถนะ
ป้า ปลารดคือหลายแท้ ตื่นปลารดใหญ่ดิ
ตัวหน่อยก็ตื่นกันยังคืองู
อ่า อ่ายังปลารดคือหลายแท้
นี่นะพี่น้อง ปลารถลงเนาะ
<laughs> ตื่น
เดี๋ยวเห็น อุ้ยยานเด้ <laughs> จนจนสมัครทำลายยานเจ้าของ
ปลารดใหญ่เลยคืองูเนาะ ป้าเบิ่งในปลารดใหญ่
พี่น้องแล้วก็ก็เคยเห็นปลารถใหญ่ ก็ว่าเคยเห็นอยู่กับพระเจ้าแหละลืมเลย แต่ว่าปีนี้ก็เคยเห็นปลารถใหญ่
โอ้
พี่น้อง
เฮ็ดเห็นบ่
นอนนอนคุลุยคุลุยลงเนาะ
ลอย
เหี้ยโอ๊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 ย
ไปเลย ลุกบ่ได้
เอาจุดนี้ไป
ให้กับ
หาเจ้าแฟถอยออก มาทุกคน ตักเลยถาโดนโบราณสิไป
นี่
<laughs> ปลารถใหญ่
อืมทำชิปปิ้ง
บ่เคยเห็นแม่ปลารถใหญ่สำนี้พี่น้องมันได้
อ่า
สัมปลาดหน่อย อืมก็คือปลางูนี่เนาะ
อืมเอาไป
นี่แต่ปลารถไปต่อยเลย ปลาดุกบุมี น้ำบ่แห้ง ว้าวมันนี่พี่น้อง มึงเจ้าขี้เหนียวก่อน จะมายามมื้อเช้าจะบ่มีขี้เหนียวน้ำมาไหลค่อยๆทุกคนแต่ว่าปลามันเริ่มลงแล้ว
อืม
หอนยามปลาลงอะเนาะ
พยายามปีแล้วนะม่วนมวนยามนี่แหละ
ยามปีแล้วนี่ปลาดุกหลายปลาเหลือปีแล้วนี่ ปีนี้มีแต่ปลารด
ปลาดุกที่แม่นช่วงลงวังฝนตกแห้งๆนี่ปะจ๊ะ
ปีหน้าก่อน สงสัยแม่นเพราะว่าเราบ่ได้โต่งในกลางคืนนะไปเนาะ
ห้าบ่ได้ตรงคลิป
มันตกดูหลายฝนกะ จนแบบ อีพวกคือดอกปลาหมดลงดอก อู้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ้าวอีกแล้ว จับไปได้ เอ้า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวมามายามอีกกันได้ นั่งขาขึ้นไปปิ้ง
มานั่งถ่ายซะก่อน
นี่ทุกคนปลารถใหญ่ ทำสิปิ้ง
อ่าอะไรอีกเลย
นี่
มาใหม่อีกแล้ว ไหลมาตามน้ำเด่น
อะไรมาตำหน้า
อ่ะ
พวกนี้อะไรนะ
อ่า ก็มีไล่ไปเลย
ปลาไล่ลูก
เอ้ ยมันไหลมานะ
โอ้ดอกมันไล่มาแม่
อืมกัดกวางมันดิ
อืม เอาอยู่มาไล่ปลาโซนอยู่ปะ
ไปไหมลูก
ลูกสี่ขาเหรอ เดี๋ยวลูกสองขาลูกสี่ขา
ป่ะถ่ายปลาลง ปากกาอะไรนะยังมาลงไม่ได้เดี๋ยวมันเลยเออไหลอะไรได้มั้ยเดี๋ยวมันไล่เลย ไล่ปลาลง
มันหน่อยๆแล้วมาไล่ปลาบลงเนาะ
ตื่นแม่แม่เบิ่ง
ไหลปลาหนาตรงสบายมันสิแจงไปบ้านมากัน มาหน่อยๆตัวนี้ไปลูกพบคนปลามันบ่ลงตรงมันบ่
แล่นขึ้นแล้วปลายังปลาคอ อ้าปลาคอปลาคอใหญ่ทึบปลาคอ
จัดการได้แล้วทุกคน ปลากำลัง
เห็นปลาลงได้แม่เบิ่งอยู่ได้บ่ใช่เลย ตื่นเต้น
ไปนั่งถ่ายอยู่รถบ่ เดี๋ยวไปถ่ายอยู่เถียงค่ะ
ถ่ายอยู่รถ
ไป พี่น้อง มาหาปลาว่าสินั่งถ่าปลาบ่ได้นั่งดอกไม่เบิ่งปลาอยู่หน้าโต่งตัวนี้ระวังปลาระวังงูด้วยว่าซั่นระวังปลาว่าซั่น ปลากระปูงำโขงไป เบิ่งปลายามกลางคืน
อันนี้คือเข็ม
แนวปูยามโขง
ห้าปาน
หักปลาบ่ใหญ่เนาะ
ดืดดืดดืด
อันนี้หน้าโต่งลุง
ปลาหลุดเหลี่ยคือกันได้
ใช่ปลารดว้ายน่าแปลปลารด เออคือมีปลารดหลายแล้ว
อืมแต่บ่ได้
หักหนำหน่อยให้ของเรานะเออปลารดหลอยแล้วหลายเลย แม่นี่ นี่นี่ เดี๋ยว จับสิได้ ปู นี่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 
อะไรดี
อ้าปลารดแล้วหลายพี่น้องอย่าขึ้นมือปู ย อ้าวบอกกระตาตัก เอามันขึ้นจากน้ำ ตรงข้างในก็เห็นแต่ปลาหลักไฟในโป่งเลย สเปล เอาเลย อันแลนขึ้นรถนะแป รถเจ็ด เอาเอาอันเอาอันแยงเออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เบิ่งเอื่อยจนเงิงโทรศัพท์เนาะ อืม
ปลาคอจะคล้องไป ของ ปลาคอจะคล้องไปแล้ว
ไปเอาปลาคอ ไปเอาปลาคอเอาบนหลักไปกระตา น้องพอปลาดุกไประวังมือเด้เอากระตาบ่ นั่นแหละเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อนพอกระดุกปลาดุกปลาดุกปลาดุก เห็นได้เอาน่ะ วางเด้อ
สบายดี
คอย สบายดีนี่มันขึ้นคกแล้วมันขึ้นคกแล้ว ปบเขาอ้า บ่ทันนี่ อืมไหลลุยๆลงมาไปคุณ หาเบ็ดเขา นี่นี่นี่ ไปแล้วไปแล้ว ก็เจอสิว่าเขาหลักยามเบ็ดไม่ใช่แต่เอาไหลปลาดุก
อืมใช่แล้วไงนะ
ตำมันตำมันไว้ตำมันไว้เอากระตามาตำไว้ เออ เอออุ้ย เกือบ
ปลาคอไปไปไปยัง
ปลาคอ บ่แม่นปลาคอปลาขาวปลาคอน้อยเอาเห็นอยู่ เกือบได้เกือบแหน่ปลายังไปปลาคออีหลี
ไปยัง
ได้แล้วก็เสียของ เออปลารถใหญ่บ่ได้ไปติ
บ่
ยังอยู่
เป็นยังไปปลาเสียบ
ปลอดภัย
เรื่องนี้แซ่บ
เขาเจ้าคิดว่าเราลักยามเบ็ดแต่ พี่น้องอยู่เถียงนาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ชั่วโมงหนึ่งแล้วทุกคนนั่งเว้ากับสาวแปรเบิ่งหมาหมามันก็มานอนเฝ้าเจ้าของ บรรยากาศอยู่เถียงนายามกลางคืนทุกคน
งานกบ
สาวแปรก็นั่งเบิ่งเขายังกบอยู่ทุกคน ปะเดี๋ยวไปยามโต่งไปเมื่อมื้ออื่นเช้าสาวลอยชวนไปหาเห็ด จังได๋สิตื่นบ่ทันเรา ผิดนัดบ่ได้นะทุกคนบ่มีฮอดเดือนฮอดดาวพุ่น มืดคักเลยเนาะ แปมลงมา
แป๊บนึง
Let's go ไป
แป๊บ ไปไป ไปเด็ดเมืองเด็ดเด็ดไป
อ้าวเขาสิเงือกหัวคันไดนะอีแม่สิหายมาฮอดโต่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิให้สาวแปรยาม เผาโต่งแล้วทุกคนมาเผาโต่งยามคืน
อะไรคุณไปโก้ไป
ไปยัง
รถ
ไปเลยไปเลยไปเลยแล่นลง
ไปแล้ว
แล่นลง ลงละ
ไปเลย
ลงมา
ลงมา อืมจะมีดอกอะไร
ดอกกกพิมานหอมเนาะ
อ๋อ
หอม
เอาไปนั่งเอาไปนั่ง
เห็นอยู่ป่ะมีอยู่บ่
ไปไป
ชมเฮานั่งถ่าอยู่ เอาเบิ่งนำกันทุกคนสาวแปรยาม เอาดึงแต่อยู่พี่ก็สิได้ปลาอยู่รัดน่ะดึงระวังหันมันเจาะโพด <laughs> ไฟยังบ่เบิดเด้ยังมีไฟอยู่พี่น้องมื้อนั้นน่ะมากับสาวลอยนะไฟเบิด โอ้ปลาบ่หลายปานใดซ้ำโอ้ปลาลดเนาะ
อืม
บ่หลายปานใดพี่น้อง เด็กน้อยเขาเงี่ยงใส่ แคนดี้กับบักอ้ายเมือง เอื้อยสาวแปรก็ฮ้องใส่เข่ง <laughs> เงี่ยงใส่ปลาสิบ่ลงเงี่ยงใส่ เออหอมเด็กบ่หลายปานใดทุกคนแต่ว่ามีกุ้ง อืม เอ๊ะกุ้งปลากุ้งค่ะ
โอ้ป้า ตาแดง
ตักเอากุ้งลงไปบ่ให้มันไป เออตัก ว้ายออกแล้ว อืมได้แล้วไป ได้แล้วทุกคน
ตัวยังเป็น
อืม ซะ ถือดูมาเขียบจักเอามายังมาเขียบสุกเนี่ย ทิ้งลงน้ำซะ
อ้าว
อ้ากุ้งค่ะนะ
เดี๋ยวเราเสียไปที่ไหน
ถ้าแม่นเฮาแม่นเอามาลวกเลือกตอนกลางคืนนี่ได้ขัวแซ่บ เอาเลย ตักสามบาทบ่ถูกปลาฮะ เป็นหยังเออ อ๋อตักตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งออก เบิ่งพี่น้องกุ้ง น้ำบ่หลายปานใดคันแม่นน้ำมันหลายหลายแล้วกุ้ง มาเขียบสุกเพิ่น
เดี๋ยวบ่
เราก็ยัง เบิ่งปลาด้วย นี่พี่น้องปลาเฮาได้ทั้งเบิดเลย นี่ปลารดใหญ่มันตายแล้วบ่ตายแล้ว อือแต่สอน
ปลาลงก็ตรงตรงตรงเป็น
ไป
เป็นวงไป
สลัดตื่นสวยพี่น้อง สวยกว่าอีพอปลารดนี่
รถเนาะ
ปลารดนี่ปลารดแล้วนะพี่น้อง ปลารด
ลงตรง
แล้วคือเอียน
อักเสบกูเอียนได้
โอ้เทียบบ่ได้ดอก
ปลาลดปลา
คนละรสชาติกัน ปลาพี่น้องปลาทั้งเบิดที่ได้มาปลารดเนาะแต่ปลารด หลายแฮง ไป ให้สแปรถือมา มาเฝ้าตรง ไฟก็เจ้ายังเบ็ดกบพี่น้อง เขายังบ่ได้เมื่อเออบ่กล้าย่างมันมืดพี่มาพี่
กะอย่างคืออหย่างมันมีอันยังก็ มันมีอัน
พี่มาพี่
หัวโพดใหญ่ให้เด้
อืมหัวโปนใหญ่ยัดงู เดี๋ยวบ่มีดอกย่างก่อน ไต่ไฟสูงๆผู้ย่างก่อนจะสิได้เห็นไฟไป ไปแล้วพี่น้องมื้ออื่นเช้าจังสิปิ้งกิน